มูหลัก
เออ
เฮ้ยพี่โอมาแล้ว
เอ๊ะ
พี่โอ
มันมา
ว่าไง
เรา มา คุยเรื่องที่เราคุยกันไว้ก่อนหน้านี้ได้ไหม โอ้โหคิดนานจะทำหน้าคิดอย่างนั้นพี่
<laughs>
เป็นลุมเขาลุมเขา
เราต้องประชุมกันไง
คุยอะไรกัน
ไอ้ก๊อฟห่อกลับบ้านด้วยก๊อฟ
อะไรนะ
เราคือผู้อยู่ในเหตุการณ์
ไอ้ก๊อฟไม่อยู่
จันจ๊อบเข้ากล้องก่อนจะแคปหน้าจอ จันจ๊อบเข้ากล้องก่อนจะแคปหน้าจอ หนึ่งสองสาม โอเค
เออบ๊ายบาย
ยังไงอ๋อเดี๋ยว
เอาก็แคป
ไม่ใช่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 ครับไม่ใช่
เย็ดตัวตับกับ
อะไรอ่ะ
แค่แคปก็ออกเลย อาจารย์ก๊อฟมีอะไรจะคุยก็พูดเลย
เออมีอะไรแล้วเมื่อเช้าก็ไม่พูดนะ
เอาเมื่อเช้าโอเข้าไปเหรอ
เอออ้าวไปเลย
อ้าว
เฮ้ยหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยไอ้ตูนไอ้ตูน
โอ้ยหนีเลยอ่ะ
ไอ้ตูนมันคุ้มไอ้ตูนมันคุ้มอ่ะ
เออ
ไม่ใจเลยอ่ะ
ขนาดเรื่องที่จะไปพรุ่งนี้ไอ้ตูนมันก็ห้ามไปไง
อืม
แชร์เข้าไปอีก
เออ ไอ้ตูนมันให้เปิดร้านอ่ะ พรุ่งนี้ตูนมัน
พูดเลย ผมชวนตอนแรกด้วยผมชวนตอนแรกเลยนะ
ไอ้ตูนมันบังคับไป
พรุ่งนี้ว่าไงอ๋อพรุ่งนี้ฝนตกทั้งวันนะ
<laughs>
เจอไอ้ตูน
แล้วจะ
เจอไอ้ตูนข่มไว้
ต่ออ่ะ หายไปแล้วเนี่ยไม่ยอมเข้ามาน่ะ
เออ
<laughs> รู้ ต้อง
มันรู้
ตอนนี้คงโดนเสวนา ไปนั่งกินด้วยสองคนด้วยไง
ที่ไหนกินที่ไหน
เออ ที่ไหนอะ
อะไรอิ่มสุกปะ
อ๋อ
อิ่มสุกปะไม่รู้ไม่แน่ใจ
อยู่ที่ไหนวะ
ต้องใส่ตูนตบหัวทิ่มอยู่
เออ
<laughs> มือถือหลุดมือ
ไม่ ไอ้ที่จะคอเนี่ยคือจะคอว่าเฮ้ยเราจะกินหมูกระทะกันวันไหนดี
ก็ปลายเดือนก็ได้
เออสิ้นเดือนแหละสิ้น
ได้ไปเดือนได้
เสาร์อาทิตย์หน้าไม่อยู่
เดือนแหละ
เสาร์อาทิตย์หน้า
แต่ปัญหาคือไอ้วันที่เราคุยกันเนี่ยมันอยู่กันหลายคนนะพี่เราแบบรวมปะ
<laughs>
คืออะไรอ่ะ
ก็ผู้ติดตามผมก็เยอะอยู่นะแบบมีส้มเอยพี่สุอะไรเงี้ยคุณตูน
ก็ตามนั้น
มันมีอยู่
ก็มีแต่แก๊งเราเท่านั้นแหละโอ้
ไอ้ย
โอ้พรุ่งนี้ไปไหน
ทำไมอ่ะ พรุ่งนี้ทำงานพี่
อ้าวเหรอ
ไม่ได้หยุดเออไม่
ไม่เห็นนะพี่
อ้าวสุ
ได้หยุดแต่ตอนเช้าจะพาแม่ไปวัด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 ไอ้ขวัญเรียมก่อน
อ๋อไปตลาดกดเรียมอ่ะ
อ๋อ เฮ้ยพรุ่งนี้เขาเปิดเหรอวะพี่
เออเปิดดิพระใหญ่
อ๋ออ๋อเป็นงานวัดเลยใช่ไหม
เออ ก็ไอ้นี่ไงเดี๋ยวถ้าไม่ติดอะไรนะเดี๋ยวสโคบคร่าวๆก่อนนะถ้าไม่ติดอะไรก็ อ่ะ
กลับมาแล้ว
ตูนตูนตูน
ไอ้
ไอ้ตูนจะเพิ่งตูนจะเพิ่งเฮ้ย
ก๊อฟมึง
พี่ พูดได้เลย
ก๊อฟ ก๊อฟ
ไอ้ตูนอบรมเหรอ
ก๊อฟ ก๊อฟมึงแอบไอ้ตูนเล่นเลยเหรอ มึงแอบไอ้ตูนเล่นมึงไอ้ก๊อฟมึงแอบไอ้ตูนเล่นหรือมึงแอบเล่นไอ้ตูนมึงเอาอะมึงอะไรดี
<laughs> โดนอบรมโดนอบรมอีก
เอามาผมข้าวผมรอฟังอยู่
คือนี่กับใครพี่เหรอ
ข่าวอยู่
ก็ แจ็คดูปฏิทินดิปลายเดือนอะ
ไอ้ก๊อฟเข้ามาดีๆก๊อฟ
ปลายเดือนมันเอาจริงๆเลยนะ ปลายเดือนคือวันที่31วันศุกร์วันที่1อ่ะวันเสาร์
ใช่เหรอ
ใช่
ดูดีๆ
ชัดเจน
ถ้าไม่ติดอะไรก็วันที่1ก็ได้
มันดู
ไม่ได้วันที่1ทำงาน
อ้าวเสาร์ทำงานเหรอ
อะไร
ใช่
เนี่ย
เฮ้ย
ไอเฮียโอเข้ามาทีน้ำซุปหกกระจุยเลย
เอาทำไมห้าคนนะ
ทำไมมาสองกล้องวะ
เฮ้ย นี่เขาใช้สองมุมเลยเหรอ
ทำไมมึงใช้สองกล้องอ่ะ
เฮ้ยเขาใช้สองมุมเลยพี่มีไอ้จ้ะมีมุมล่างกับมุมบนวะ
มึงใช้มุมเดียวก็พอไม่ต้องสองมุมหรอกแค่ให้มันดีสักมุมอ่ะ
<laughs>
เอาที่มันสบายใจเลย
โอ้ มีใส่หูฟังด้วยอ่ะ
เฮ้ย แต่ว่าแอบคุย
เออ เวลามึงพูดมึงเกรงปากยังไงวะไม่ให้ตูนรู้อ่ะ
เอออยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้าไอ้ตูนยังตอนเนี้ย
ขอดูหน้าคุณตูนด้วยอ่ะกล้องหนึ่งส่งคุณตูนโอเค
โอ้
<laughs>
มึงเวลามึง เวลามึงทายไปหน้าตูนอ่ะมึงบอกเขาหน่อยหาเล่นซะหน้าสดเลย ผู้หญิงเขาก็ซีเรียส
แล้ว นี่กูมุบปิบปากอยู่นะกลัวมันอ่านปากกูได้
มึงไม่กลัวอ่านปากมึงกลัวมันตีปาก
เออ ตกลงยังไงเนี่ยตกลงยังไง
เขาคุยกันไปเสร็จแล้ว
ต้นเดือนไงต้นเดือน
เคลียร์เสร็จแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวก่อนนะต้นเดือนวันเสาร์เหรอ วันอาทิตย์แล้วกันพี่เฮ้ยวันจันทร์มันวันที่3ใช่ปะ วันจันทร์หยุด
ชัวร์เหรอวันที่3
หยุดนี้อะไรอีกวันจันทร์
วันที่3วันไอ้วันแม่วันเฉลิมพระชนมพรรษาของราชินีไง
ไม่ใช่วันไม่ใช่วันแม่ที่มีแม่เดียว
เดี๋ยวเขาอายุที่เป็นแม่เราได้เลยเหรอ
เออ
เออ
แม่
ไม่ทุนหัว
ชอบที่ออฟฟิศเถียงกันเหมือนกันบอกวันหยุดหยุดวันอะไรวันแม่แม่ไหนแม่ใหม่บอกมีแม่เดียวแม่บอกแม่ใหม่
เออส่วนแล้วเขาเรียกวันที่3เรียกวันอะไรอ่ะวันไม่ใช่วันแม่ใช่ปะ
วันราชินีไง
วันแม่คือ 12 สิงหา
เอาวันอาทิตย์ก็ได้เอางี้ สโคบหลวมๆวันอาทิตย์ที่ 1
หลวมหลวมด้วยหลวมหลวม
หลวมก่อน ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวขอดูเดี๋ยวจะ firm อีกทีขอ firm อีกทีไม่เกินวันจันทร์
หลังดีกว่า
พี่โอ ถ้าติดขยับได้
ไม่ขยับขยับ
แต่ว่า
อะไรนะ
ขยับไปอีกหนึ่งอาทิตย์
ผมว่าอย่าเกินปีก็พอ
ไม่หยุด3วัน
ถ้าขยับนี่ไป
เอางี้
ขยับ
ให้โอกาสมันไปชิงแชมป์กับแมนซิตี้ให้รู้เรื่องก่อน
โอเค FA ครับชิงวันไหน
เผื่อมันมีอะไรเยียวยาจิตใจ
อะไรนะ อะไรอะ
FA ครับชิงวันไหน
อะไรเยียวยาจิตใจคืออะไรอ่ะ วันเสาร์วันเสาร์
เผื่อมีถ้วยเยอะเดี๋ยวเผื่อมีถ้วยเยียวยาจิตใจ
วันเสาร์อ๋อเสาร์นี้เหรอพี่
อืม
ถ้าได้หลังต้นเดือนดีกว่า
ถ้าหลังต้นเดือนก็ได้
โอเคงั้นเอาเป็นวันไหนส้ม1 3ใช่ไหม 4 5 6 7วันที่8ผมหยุด
เพราะ เพราะหยุด3วันจะ
8วันอะไรวันเสาร์
หยุด3วันจะไปต่างประเทศไง
วันเสาร์
อืมอืม
โอ้ย
เอโอ พวกกูเนี่ยมีกันคนละสองนะ มึงเหมามึงไหวไหม
อะไรนะ อะไรนะ
พวกกูเนี่ยมีผู้ติดตามนะ
มึงคุยสองเครื่องพร้อมกันมีมึงเท่ากับเสียเนี่ย
มึงไหวเปล่า
<laughs>
อ่ะกูออกเป็นหนึ่งก็ได้เหี้ย
เออ
นะ
เออเออมึงจะขึ้นสอง
เนี่ยพี่แดงก็มีพี่สุไอ้แจ็คก็มีส้มกูก็มีตูน
ไม่มึงจะขึ้นสองเปลือง หน้าจอทำไมเนี่ย
มึงไหวใช่ไหม
ก็ตามนั้นตามนั้น
เออเอาแค่วันก็พอเอาแค่วันนั้นแล้วหลัง
มึง
ต้นเดือนหน้าต้นเดือนหน้า
จะ
มันไม่ใช่ ปัญหา เห็นไหม
มึงจะให้ไอ้แจ็คเรียกไอ้เรียกไอ้เคมาด้วยก็ได้
น่าสนใจนะ
<laughs>
เอาเป็นวันที่ 8เอาวันที่8ไว้ก่อนหลวมๆแล้วใจก๊อฟ
เออ ใช่ใช่เรียกพี่แขกมาอีกคนนึงก็ได้ก็ เราก็กินที่ร้านใช่ไหมกินที่ร้าน ก็เป็นพวกเราน่ะใช่ปะ
ไปสด
ได้ไม่ได้ปัญหาหรอกทุกวันนี้ฉีดสเปรย์3 วันยังไม่หายเลย
เออ เมื่อเช้าพี่แดงเมื่อเช้าผมพี่แดงเมื่อเช้าผมไปรอพี่แดงพี่แดงไม่มาใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวว่าแต่พี่แดงเลยลูกค้ามันไม่มีใครมาเลย
<laughs> มันไอ้ก๊อฟ
ผม ผมก็นึกว่าเอ๊ะทำไมเสาร์อาทิตย์มันเปิด ผมก็คิดว่าเอ๊ะทำไมเสาร์อาทิตย์มันเปิด10 โมงนึกว่ามันจะไปเตะบอลก่อนเปล่า
บอกสิว่าไม่จริงบอกสิว่าไม่จริง
มันมา7 โมงมันก็ไม่มีคน
บอกสิ
มันไม่ทำตลาดอะไรก๊อฟมันไม่ทำตลาดอะมันรอแค่9 โมงอ่ะ9 โมงถึง10 โมงแค่นั้นอ่ะ
เออ
ใช้
จานก๊อฟดูจมูกจานก๊อฟใหญ่มากเลยเมื่อกี้
แค่นั้นแหละไทม์
<laughs> โอ้โห
เฮ้ย
แจ็คแจ็ควายหมดยังแจ็ค
เฮ้ยไอ้แจ็คแจ็คแจ็คให้พี่สวัสดีพี่ช้างเลยสวัสดีพี่ช้างแป๊บนึงอ่ะ
มา
<laughs>
อ่ะทุกคนมาดูลุงช้าง
อย่าง
วายวันนั้นหมดยังส้มวายวันนั้นหมดยังอ่ะวายอ่ะ
เอาว่ามาเดี๋ยว
เอ้ยฝนหยุดแล้วไปบ้านไอ้แจ็คยังทันนะเนี่ย
เฮ้ยยังอยู่เฮ้ยพรุ่งนี้เขาไปฉลอง
เออพรุ่งนี้เขาไปฉลอง
กล้วย
มันขโมยกินหมูอยู่มันขโมยกินหมูอยู่
เฮ้ย
โอเค วันที่ 8
โอเคเจอกัน
บ๊ายบายครับพี่โอ
วันที่8เจอกัน
แจ็คแจ็ค
ตามนั้น
แจ็คเดินแจ็คเดินหลังไมค์
ได้
โอเค
แฟนก๊อฟกินดีๆอย่าติดคอ
ดูโฟคิงอยู่เพิ่งเปิด
อ้าวเลย
เฮ้ยเขายังไม่ให้ดูมึงบอกเพิ่งเปิด
ไอ้พี่
โฟคิงสอง
เขาให้ดูหลัง
ขอให้ดูหลัง
เที่ยงคืนไม่ใช่เหรอโฟกิง
เที่ยงคืนเมื่อวาน
ใช่มาแล้ว
เที่ยงคืนเมื่อวานไม่ใช่
ดูแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวกลับไปดูเลย
เฮ้ย
โอเคโอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย